หลวงปู่ขาวนาลโยปีสองหนึ่งนะครับ เป็นพระกริ่ง วัดถ้ำกองเพจังหวัดอุดรธานีครับ ปีสองหนึ่งครับ หลวงปู่ขาวองค์นี้ปล่อย ปล่อยเก้าร้อยครับ ผู้หลวงปู่ขาวนาลโยนะครับ วัดถ้ำกองเพจังหวัดอุดรธานี ปล่อยเก้าร้อยครับ องค์นี้ก็คือ พระครูธรรมสุนทรหรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เหรียญปีหนึ่งเจ็ดครับ หลวงพ่อสุดองค์นี้เป็นพระอาจารย์ของ จอมโจรตีใหญ่ จอมโจรขมังเวทนะครับ ปีสองสี่สองห้า ที่อยู่ในเวลานั้นที่โดนคดียิงตาย หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญปีหนึ่งเจ็ด องค์นี้ปล่อย สองพันเจ็ดครับ องค์นี้ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ปีปีหนึ่งหนึ่งเก้า จังหวัดนครปฐมครับ องค์นี้ปล่อย หกร้อยครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ